คลิปนี้นะครับถ่ายทำเมื่อวันที่ หก เมษายนในงาน Road to bushiroad ที่ Imperial World สำโรงครับ มา Stand Up Vanguard โดยในแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ของคุณคามาโลนที่เล่นเลวิดรัสและคุณ เอ็น เอฟ ที่เล่นบาฟซาก้าครับ คุณคามาโลนเริ่มก่อนจั่วหนึ่งทิ้งชามเลตครับ และ ride เป็น Stagniper Dragon ครับ คุณ เอ็ม เอฟ จั่วหนึ่งชาร์จสาม Energy ครับ ทิ้งเป็นซินดี้ครับ แล้วก็ทำการ ride เป็นนโมกาอานูครับ skill นโมกาอานู soul blast หนึ่งครับ โชว์บาฟซาก้าใน ride line เนื่องจากเริ่มหลังก็คือหยิบได้ทั้งดียาวาและก็พุทธนาถขึ้นมือครับ จากนั้นสับกองครับ อ่าคุณคามาโลนตัดด้วยครับ ฉับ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 โอเคครับ skill ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ แปดพัน ตีครับ คุณคามาโลน no guard check ครับทริกมูนครับ damage check เป็นมิสยาแค่ไปตัดครับ คุณคามาโลนจั่วหนึ่งชาร์จสาม Energy ครับ ride ฟรีครับจากเทคสแต็กนิปเปอร์เป็นแมนติไซส์ดราก้อนครับ ขอสับฟิล่าครับ เปิด top ครับ จะเลือกโม่หรือแปะ top ครับ เลือกแปะ top ครับ แล้วก็ ซี บี หนึ่งครับ ชุบช้ำเล็ดลงมาครับ แต่ช้ำเล็ดก็จะตียังไม่บวกหมื่นตอนนี้นะครับ แน่นอนว่า สิบ ตีไปก่อนครับ เลือกปาทริกมูลการ์ดครับ สิบสาม ตีครับ แน่นอนว่าปาหมื่นห้าครับ แล้วก็ สิบ ตีครับ no guard ครับ เช็คเป็นเลวิดาร่างแรก damage check เป็น cri ครับจากนั้นจบ turn คุณ เอ็น เอส ครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับทำการทิ้งพุทธนาถครับ และ ride เป็นฮาริปตาบาราดครับ คอในส่วนของเดวัชตาครับ soul blast หนึ่งเปิด top เจ็ดครับ เลือกอาวุธกับเดดบูทอย่างละใบครับหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลง drop ครับ เจอแค่ทริกมูนครับ ก็คือหยิบทริกมูนขึ้นมือนั่นเองนะครับ จากนั้นสับกองครับอ่าฉับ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 เดี๋ยวคุณคำนนก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วครับ คุณ เอ็น เอฟ จะทำอะไรต่อหรือขวดแค่นี้ ขวดแค่นี้ไปเลยครับฮาริปตาบาราดตีครับหนึ่งหมื่นครับ คุณคำนนเลือกปล่อยครับ เช็คเป็นทริกมูน คุณคำนน damage check ครับบอร์ดครับ ต่อมาครับสิบตีอีกรอบนึงครับ คุณคำนนเรื่องเสพด้วยซัฟฟิล่าครับและผ่าน turn ครับ คุณคำนน stand draw ชาร์จสาม Energy ครับ คุณคามาโลเลือกที่มันคลิกครับ และ ride ไปเลยครับ ราชันลิขิตเลวิดัสเอ็มเพริโอนะครับจาก skill ของแมติไซครับ จ่าย สาม จี้เปิด top ห้าครับ หยิบอะไรก็ได้ขึ้นมือครับ ที่เป็นการ์ดเกรดสามหรือต่ำกว่านั่นเองนะครับ เลือกหยิบเป็นมิสเตียแคปิตัสครับ โอเคครับ จากนั้นสับกองครับ ฉับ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 อืมแล้วก็ฟาโลไปด้วยหนึ่ง step ครับ แล้วก็ shuffle ไปนะครับ โอเค ตัดกองนะครับคุณ เอ็น เอฟ จับจับโอเคครับ กด skill ของเลวิดัสเอ็มพีโอครับ เลือกยัดเลวิดัสร่างแรกเข้า soul ครับ แปะ marker ได้ สาม ใบนั่นเองนะครับคุณคามาโลคิดเลยเขาจะแปะไงครับ แปะให้ตัวเองหนึ่งใบครับแน่ๆ แล้วอีกสองใบล่ะคามาโลบอกว่าขอคิดสักครู่ครับ แน่นอนว่า คุณคามาโลนจะเลือกแปะตรงไหน คุณคามาโลนเลือกแปะที่ชามเลตครับและอีกหนึ่งใบแปะให้ตรงเดวัชตาครับ แล้วก็ได้มิสติยาแคปิตัดครับเปิด top เจ็ดครับ คอหนึ่ง อ่ะ อ่ะครบเจ็ดแล้วครับ เลือก call เป็นสคูโรครับเออเออ call เป็นสคูโรแล้วครับจากนั้นสับกองครับฉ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 ับนะครับ จากนั้นครับ ขอเป็นอโนโตกัสเตอร์ครับ skill อโนโตกัสเตอร์จ่ายสาม Energy ครับเปิด top สองครับหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบแปะ top หรือไว้ล่างครับเลือกแปะ top ครับแล้วขยับอโนโตกัสเตอร์ขึ้นหน้าครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีฟ็อกซิลนะครับ แน่นอนว่าคุณ เอ็น เอฟ ก็ทำนะครับสคูโรทำอะไรได้ครับเรื่องว่าสคูโรเมื่อ boost เสร็จ soul blast ก็คือโดดไปที่ช่องที่มี marker นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าเหตุผลที่ขยับอโนโตกัสเตอร์ขึ้นหน้าก็เพื่อเหตุผลนี้นั่นแหละครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะขยับอโนโตกัสเตอร์ลงหลังหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีครับเลือก call เป็นฮิวครับโอ้โหแกจะ boost ปัดเส้นเลยครับ แน่นอนว่าเลวิดัสเอมพีริโอตอนนี้มีเลวิดัสร่างแรกใน soul แค่หนึ่งใบครับก็คือปัดห้าบาทนั่นเองนะครับก็คือจะตีทั้งหมดยี่สิบสาม สองไดครับ ส่วนชัมเลตนะครับเมื่อตีนะครับก็จะปัดอีก หมื่น ครับโดยการแลกกับการกินหนึ่งตัวครับ โอ้ที่แท้คอยคิวมาก็เพื่อที่จะให้ชัมเลตกินนี่เองครับ อ๋อแล้วก็ skill รอเมื่อโดดก็จะกะก็จะปัดเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ด้วยครับนี่ผมลืมบอกไปนะครับ มา คุณ เอ็น เอฟ จะทำอะไรดีครับกับเลน ยี่สิบสามเนาะโอ้โหปา front หนึ่งใบครับ อืมเป็น สามหมื่น นะครับ อันนี้ก็คือยังเจอเข้าอยู่ปา สี่หมื่นห้าพัน ครับโอเวอร์เข้าครับ และเช็คสองได้ครับ front ครับแถวหน้าปัดหมื่นครับแล้ว front แถวหน้าปัดอีกหนึ่งหมื่นครับโอ้โห แน่นอนว่าชัมเลตตีครับโอ้โหโคตรแรงนะครับบอกเลยแน่นอนว่าคุณ เอ็น เอฟ ไม่นับเลยครับปล่อยเลยครับและชัมเลตบึ้งตัวเองจั่วครับสคูโรโซบัสหนึ่งโดดตัวเองลงช่อง marker แล้วตัวเองปัดอีก ห้าพัน ครับ แล้วข้างอโนโตกัสเตอร์ก็แรงเหมือนกันครับคุณ เอ็น เอฟ ปล่อยเลยครับแล้วคุณ เอ็น เอฟ Stand and Draw Charge สาม Energy ครับ เดี๋ยวว่าคุณ เอ็น เอฟ เลือกที่เป็นดียาวาเอาเอาเปลี่ยนใหม่ครับทิ้งเป็นทริกมูนครับ แล้วก็ทำการ ride เป็นมิโกะเพิ่มผนึกผู้ไกลเกลี่ยบัฟซาก้าอักเซียครับ จากนั้นกด skill ฮาริปตาบาราดครับแน่นอนว่าก็คือโม่อาวุธจาก deck สองใบที่ชื่อต่างกันลง drop แล้วก็ติดอาวุธได้หนึ่งใบครับ โดยคุณ เอ็น เอฟ เลือกไปในส่วนของดิยาวานอีกหนึ่งใบและพุทธนาถอีกหนึ่งใบครับ จากนั้นสับกล่องฉับๆๆนั่นเองนะครับ และอาวุธที่จะ superior ติดก็คือโล่อย่างพุทธนาถครับ skill ของพุทธนาถเมื่อติดได้จั่วหนึ่งครับ แล้วก็กด skill ของบราฟซากาอักษยาครับเมื่อติดอาวุธชาร์จหนึ่ง Energy ครับและ call การ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าจาก drop ได้หนึ่งใบ call ทริกมูนลงมา skill ทริกมูนได้ไง dam หนึ่งและ skill ซินดี้ครับถ้าโดดทริกมูนลงมาจากความสามารถการ์ดก็คือโดดซินดี้ได้ครับถ้าไม่มีซินดี้ในสนามครับ แน่นอนว่าก็หงาย dam ให้ทริกมูนนะครับแล้วก็ call ซินดี้มากดซินดี้หยิบดียาวาขึ้นมือครับ เอาดูเหมือนจะเปลี่ยนใจครับหยิบเป็นพุทธนาถแทนครับ ขอเป็นเดวัชตาคนดีคนเดิมครับ soul blast หนึ่งเปิด top card เจ็ดใบครับ เจอเป็นสุริยาครับเอาสุริยาขึ้นมือครับ คุณคาร์โมโลก็ตัดฉับๆๆเลยครับ ติดเป็นสุริยาครับยิงสคูโรทิ้งเลยครับ แล้วก็ power van ปัดหมื่นครับ กด skill ของบัฟสกาเซยาครับเอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul และอาวุธจาก drop หนึ่งใบไปติดครับเลือกติดเป็นดียาวาครับ skill ดียาวาครับปัดแถวหน้า ห้าพัน ครับแล้ว van จะตีบวกได้ครับแต่ว่าถ้าบวกได้ก็คือต้องเอาดาบลง drop ด้วยนั่นเองนะครับขอทริกมูนจากบนมือครับ แล้วกด skill ของบัฟสกาเซยาครับ soul blast สองสาดหน้าครับ แล้วก็ใจเจ็ดจัวครับ แล้วก็เริ่ม battle เลยนั่นเองนะครับบัฟสกาอักเซยาตีครับโอ้โหโคตรแรงครับ ห้าหมื่นสามพัน สองขีสามได้ครับเดี๋ยวเราว่าคุณคามาโรโนกาครับโอ้โหเช็คคีครับคี van พลังเดวัสตาครับ บัฟสกาอักเซยาครับแล้วก็ฮิวครับ อ่าแน่นอนว่าฟื้นฟูหนึ่ง dam ครับ พลังให้ใคร พลังให้กับเดวัสตาเลยครับสาม dam ครับเช็คเป็นเลวิดาสพีจีแล้วก็เลวิดาสครับอ๋อไม่ใช่อีกหนึ่งใบเป็นแพนเทล่าครับจำดูผิดครับพอดีเคลื่อนไหวครับ แน่นอนว่า boost ไปเลยครับข้างแรงครับโอ้โห แล้วว่า skill ของเดวัชตาครับถ้าติดอาวุธสองใบแล้วมันตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่า power ปัดหมื่นครับ แรงมาก คือรวม trig สองลูกรวมจาก Trick Moon อีก แน่นอนว่าคุณบิลคามาโรนป่า พี จี ไปเลยครับพลังเยอะขนาดนี้ไม่กล้ากาดสดครับแถมขึ้นห้า dam นะครับคาเดวัชตาข้างนี้ตี สามหมื่น แล้วก็ move marker ออกจวนหนึ่งครับมันจะเหลือแค่ยี่สิบห้านะครับเมื่อกี้ลืมปัดหมื่นนะครับแล้วก็ปากาดไปยี่สิบแปดครับแล้วก็ผ่านเลยครับดาบหลุดครับ turn บิลคามาโรนครับ stand and draw charge สาม energy ครับ เลือกไม่ persona ได้ครับและกด skill ของเลวิดัสเอ็มเพริโอครับ ยัดเลวิดัสร่างแรกเข้า soul ครับแล้วก็เอา marker สามใบไปแปะได้ครับ แต่ว่าเลือกแปะให้ฝั่งตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็แปะให้ฝั่งของคุณ เอ็น เอฟ อีกหนึ่งใบครับ ตรงเดวัสตาข้างเดิมเลยครับ แล้วก็แปะข้างหน้าอีกหนึ่งใบให้กับคุณ เอ็น เอฟ ครับ จากนั้นไม่รอช้าครับ กด ดี วาย Skill ครับ soul blast หนึ่งครับ และปะให้ marker ของตัวเองกับอีกฝั่งคนละเซตครับ ก็คือคนละใบนั่นแหละครับ แน่นอนว่าคุณบิลคอมมานก็เลือกแปะให้ตัวเอง อาจจะแปะตรงไหนครับ เลือกแปะตรงนี้ครับ แล้วฝั่งของคุณ เอ็น เอฟ เลือกแปะให้ทริกมูนนะครับ ขอซัฟฟิล่าครับ skill สอง top เลือกเป็นโม่ครับ แล้วกด ซี บี หนึ่งครับ ชุบครับ เลือกชุบเป็นอโนโตกัสเตอร์ครับ skill อโนโตกัสเตอร์จ่าย สาม จี ครับ top สองครับ หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบแปะ top หรือไว้ล่างครับ เลือกแปะ top ครับ skill ชำเล็ดครับ soul blast ครับ ถ้าไม่มีชำเล็ดอยู่ในสนามครับ สามารถโดดตัวมันเองจาก drop ได้ครับ ขอไปซัฟฟิล่าอีกหนึ่งใบครับ และดูเหมือนว่าจะกดเทคอีกรอบนึงครับ ไป top เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด ซี บี ชุบครับ ชุบเป็นชำเล็ดอีกตัวครับ แต่เราว่าเล่นวิธีนี้ก็คือจะได้ชำเล็ดสองตัวมาแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่า เลวิดัสเมื่อกี้กด Divine Skill ไปบวกหมื่นบวกคีด้วยครับ ถ้าตี สามสิบสาม สองคลิกนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีเลวิดัสร่างแรกรีโซแล้วสองใบครับ สามสาม สองคลิครับ เดี๋ยวคุณ เอ็น เอฟ ถามพลังข้างที่เหลือเลยครับ แน่นอนว่าตอนนี้ชามเลตจะตีออกกันอยู่คนละ สามสิบสาม ครับ และอนาโตกัสนะครับ ตีอยู่ที่ สามหมื่น ครับ และซาฟิล่าครับ ก็ตีไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีฟ็อกซิลนั่นเองครับ แน่นอนว่าคุณ เอ็น เอฟ ปาเอลิเมนทาเลียเซงที่ถูกครับ เช็คดอกแรกเป็นครีครับ อ๋อชามเลตครับ ข้างซาฟิล่าแล้วก็เพนเทราครับ อโนโตกัสตีก่อนครับ สามหมื่น vanguard ครับ ส่วนข้างสองคีตีอยู่ที่ สี่สาม ครับ แล้วคุณ เอ็น เอฟ เลือกปล่อยครับ เป็นซินดี้ครับ สามสาม ดอกสองครับ skill ชำเล็ดครับ แดร็กนะครับ แล้วก็ power ปัดหมื่นนะครับ ก็รวมเป็น สามสามแหละครับ แล้วก็ได้ไปเช็คเป็นออเดอร์กัดเท้า แล้วก็บื้อตัวเองจั่ว และอีกข้างหนึ่งตีครับ สี่สาม ครับ กินนะครับ ก็เป็น สี่สาม ครับ แน่นอนว่าคุณ เอ็น เอฟ กด skill โล่ครับ เป็น shield หมื่นครับ และเนื่องจากไม่ soul blast ครับ แล้วก็ปากาดหมื่นห้าสองไปเป็น ห้าสิบสาม ครับ แล้วก็จบ turn ครับ ถึงคุณ เอ็น เอฟ ครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ คุณ เอ็น เอฟ ไม่รอช้าครับ Persona Ride เป็นบาซากาอักเซยาครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดหมื่นครับ ขยับเดวัชตาลงมาอ่ะขยับกลับขึ้นมาครับ กด skill ของบัฟสกาอักษยาครับเอามือหนึ่งใบเข้า soul แล้วอาวุธหนึ่งใบจาก drop มาติดครับ เลิกติดเป็นในส่วนของ ดิยาวาครับ ปัดแถวหน้าอีก ห้าพัน ครับ แล้วก็กด skill รับสกาอักษยานะครับชั้นหนึ่ง Energy ครับ เลือกชุบทริกมูลลงมาและ skill ของซินดี้โดดซินดี้กลับมาครับและกด skill ของซินดี้ครับเข้า soul ครับและเลือกอาวุธหนึ่งใบขึ้นมือครับเลือกหยิบเป็นพุทธนาถขึ้นมือครับแล้วก็ติดสดจากมือเป็นพุทธนาถครับ ซี บี หนึ่ง แล้วก็จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบครับ จั่วเจอเป็นเวลลอดนะครับโอ้โหป๊อกไปไหนครับแล้วกด skill เวลลอดครับ ซี บี หนึ่ง ครับ เลือกอาวุธสองใบนะครับจากมือหรือ drop ครับหนึ่งใบแปะหนึ่งใบเข้า soul ครับดูเหมือนว่าจะเลือกแปะเป็นพุทธนาถครับแล้วก็ skill ของพุทธนาถจั่วหนึ่งและจากนั้นอาวุธอีกหนึ่งใบที่เลือกก็คือดาบก็เข้า soul ไปครับ ดูเหมือนจะเลือกฝ่ามือนะครับสำหรับเกมนี้สู้กับเลวิดาสครับขออุกุมชาติครับ แล้วก็ไม่กดเทคนะครับ แล้วก็บัฟสกาอักเซยาครับ soul blast สองครับเนื่องจากคุณคามาโลนไม่มีแถวหน้าครับคือได้โจหนึ่งนั่นเองนะครับ เนี่ยว่าคุณ เอ็น เอฟ นี่คิดหนักเลยครับศึกนี้ครับถึงจะตีได้สี่ wave ก็ตาม แน่นอนว่าคุณ เอ็น เอฟ ขอเช็คการ์ดใน drop เลยครับว่า trigger กับ พี จี ออกไปแล้วกี่ใบครับ แน่นอนว่าทำการ call อุกุมชาติอีกเลยเลยครับ เน้นห้า wave ไปเลยครับเหนาะๆนะครับ แน่นอนว่าตีไปก่อนครับ skill เวลลอดครับเมื่อ boost นะครับก็คือปัดแถวหน้า หมื่น ไว้ครับก็เท่ากับว่ามันจะเป็น สี่สิบสาม นั่นเองนะครับแน่นอนว่าคุณคามาโลนถอน marker หนึ่งใบก่อนจวนหนึ่งครับเหลือแค่ สามสิบสาม ครับ ปา front ครับ แล้วก็อีกห้าบาทครับโอเค ข้างอุกุมชาติอีกข้างหนึ่งตีครับสามสิบห้าเหมือนกันครับ ถอน marker ออกก่อนครับจวนหนึ่งครับเหลือแค่ยี่สิบห้าครับ แล้วก็ปาหมื่นห้าครับยี่สิบแปด แล้วก็บับสกาอักษยาตีครับสองขีสามไดครับ คุณคามาโลเลือกปาเซงที่ถูดเลยครับ ทิ้งฮิวครับทิปไดครับบอร์ด พี จี ทิกบูนครับ กด skill อุกุมชาติทั้งสองตัวครับ ซี บี สอง ครับแล้วก็ลุกลุกครับ จะออกอยู่ที่ข้างละสามสิบห้าครับสามสิบห้าแล้วก็รวมเดสบูทอีกนะครับก็คือเป็น หกหมื่น ครับ ถอด marker ทริกมูนออกครับเหลือแค่ ห้าหมื่น ครับ อีกข้างแค่ สามหมื่นห้าพัน ครับ แน่นอนว่าคุณคามาโลน นับมือเลยครับว่าทำอะไรต่อครับคุณคามาโลนเลือก พี จี ไปเลยครับทิ้งคีครับ ส่วนข้าง สามหมื่นห้าพัน ตีครับกลายเป็น สี่สิบสาม ครับแล้วก็ผ่าน turn ครับ turn คุณคามาโลนครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับ คุณคามาโรนจะทำอะไร มือเห็นเลวิดาร่างแรกแวบๆครับ จะกด skill หรือเปล่าครับ เอา persona ได้เลยครับ เป็นลิขิตกรแห่งอนันต์เลวิดาสครับ จั่วดึกแถวหน้าปัดหมื่นครับ เพราะว่าเลวิดาสเอ็มเพริโอถือว่าชื่อเหมือนกันเลวิดาสครับ แล้วก็ฟ็อกซิลเหมือนจั่วได้เมื่อกี้ครับ ขออโนโตกัสเตอร์ครับ ใจสาม Energy top สองครับ หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบแปด top หรือใบล่างครับ แต่ว่าคุณบิลคาร์บโลนให้เช็ค trigger ก่อนเลยครับ แล้วก็คุณคิมบิลคาร์บโลนเลือกแปะ top ครับ แน่นอนว่าคุณ เอ็น เอฟ ก็เช็ค trigger ใน drop ครับ กด skill ของช้ำเลยครับ soul blast ครับ และโดดตัวเองลงมาครับ เดี๋ยวอโนโตกัสเตอร์ขึ้นหน้าครับ เปลี่ยนเป็นขยับขึ้นหลังครับ แล้วคอเป็นคลิลงมาครับ โอ้โห critical ที่ตีทรงพลังที่สุดครับ อ่ะ ขยับเปลี่ยนใหม่ครับ เอาคี ลงหลังครับ แล้วคออโนโตกัสเตอร์ครับ ขึ้นหน้าครับ กด ซี บี หนึ่ง ครับ ของเลวิดาสนะครับ ก็คือ marker ให้ฝั่งเรากับอีกฝั่งอย่างละเซตครับ ก็คืออย่างละใบนั่นแหละ อ่ะ แปะไปครับ แล้วก็ van ขวดเลยครับ แน่นอนว่า van จะขวดที่ สี่สิบแปด แล้วกด skill ฟ็อกซิลครับ เลือกชี้ให้คีครับ คีปัดหมื่นครับ แล้วก็ตีจากหลังได้ครับ ข้างชัมเลตจะตีออกอยู่ที่ สี่สิบสาม ครับ แล้วก็ข้างอโนโตกัสเตอร์จะตีอยู่ที่ สี่หมื่น ครับ แล้วถ้ารวมจากคลินะครับที่ได้รับ buff จากนี่อีกนะครับฟ็อกซิลนะครับก็ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเกิดเอามา boost นะครับ นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าการรับ damage ของคุณ เอ็น เอฟ แล้วครับ อ่ะแต่ว่าการ์ด van ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวว่า van เลือกปลา พี จี ไปเลยครับ twin drive ครับ over trigger Blaze Flavor ครับมาถูกจังหวะมากครับ จั่วหนึ่งแถวหน้าปัดหมื่นครับ damage มากกว่าอีกฝ่ายคิวหนึ่ง dam ครับ แล้วก็จั่วอีกหนึ่งครับ เท่ากับว่าเหมือนได้จั่วสองเลยครับ เรียกว่าได้ trigger ทุกแบบในใบเดียวครับ แต่ว่าคุณบิลคามาโลนถามมือเลยครับ เช็ค over ได้แบบนี้ มันแท้ครับ แล้วก็เลือกตัวหนึ่งบวกบวกได้อีกหนึ่งคีย์ด้วยครับ เลือกร้อยล้านให้คีย์ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คไปที่สองบอร์ดครับ เป็นคูหลีครับ ร้อยล้าน ปา พี จี ไปเลยครับร้อยล้านนะครับอโนโตกัสเตอร์ตีครับห้าหมื่นครับเมื่อกี้ได้ front นะครับ กดโล่ครับเป็นสามสิบสามครับ ดูมันจะย้อนนะครับ ถามข้างชำเล็ดก่อนครับพอชำเล็ดตีออกห้าสามครับ เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้คิอยู่ในโซนะครับอ่ะโซบัสคิไปครับโอเคเป็นสามสามเลยครับ สี่แปด โอ้โหกาไปเลยครับเรียบร้อย เป็นหกสามนะครับเมื่อกี้ เนี่ยเราว่าคุณคำรณถามนะครับเมื่อกี้กาอะไรไปครับ เดี๋ยวว่าคิดหนักเลยครับ เอาช้ำเด็ดตีใครดีครับถ้าตีแวนนะครับก็เหมือนกับว่าให้ wave เขาฟรีๆหนึ่ง wave ครับเลือกตีอุกุมชาติครับแล้วก็กินคิไปครับแล้วก็ skill ชำเด็ดบึ้มตัวเองจวนหนึ่งครับแล้วก็จบ turn ครับ turn คุณ เอ็น เอฟ ครับ Stand and Draw Charge สาม Energy ครับ ชุบโอเค เป็นสิบนะครับรอบนี้ ใจเจ็ดจัวกันครับไม่มีพือครับรอบนี้ กด skill บัฟสกาเซียครับเอามือหนึ่งใบเข้า soul ครับและอาวุธหนึ่งใบจาก drop มาติดครับ นะว่าคุณคามาโลนนับคิวให้เลยครับคิวออกไปแล้วสองใบครับ กด skill ของบาสกาเซียครับชาร์จหนึ่งจี้ครับแล้วก็ชุบ drop กลับมาครับ นะว่าก็เลือกชุบเป็นทิกมูลกับซินดี้ครับแล้วก็ skill ทิกมูลไง dam หนึ่งนะครับแล้วกด skill ของซินดี้เข้า soul ครับเลือกการ์ดหนึ่งใบมาติดครับเออไม่ใช่เลือกการ์ดหนึ่งใบที่เป็นอาวุธขึ้นมือครับหรือการ์ดที่มีความสามารถ overdress ครับก็คือเลือกหยิบเป็นสุริยาครับขึ้นมือ ขออุกุมชาติครับกด skill อุกุมชาติครับจ่ายสามจี้ครับทิ้งเป็นสุริยาและจั่วสองครับ เรียกว่าไง dam จากทิกมูลด้วยครับคุณ เอ็น เอฟ โอเค แต่ว่าเธอนี้จะตีได้สี่ wave ครับ แล้วก็ skill บัฟสกาอักเซียครับ soul blast สองศาสตร์หน้า van บวกหนึ่งคีครับ เดี๋ยวว่าครับอุกุมชาติครับจะออกอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ครับ ปาเป็นทวินแคนก่อนครับยี่สิบสาม สามแปดครับ อีกห้าบาทครับสี่สามครับ บัฟสกาอักเซียสองคีสามไดครับแน่นอนว่าคุณคามาโรโนกานะครับ บอดบอดบอดครับสองแต้มครับคิวครับโอ้โชคดีไหมครับฟื้นฟูได้หนึ่ง damage ครับ หมื่น van ครับ หนึ่งแต้มครับเป็นฮูลี่ครับ van ยืนยี่สิบสามครับ ซี บี อุกุมชาติลุกครับ ตอนนี้ข้างอุกุมชาติจะออกอยู่ที่สามหมื่น นะครับแต่ว่าอุกุมชาติข้างที่มีทิกมูลนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ รวม boost จาก trig boost อีกนะครับ ก็จะเป็น ห้าหมื่น ครับ ห้าหมื่น ถอด marker ออกครับ เหลือ สี่หมื่น ครับ แต่ดูเหมือนจั่วแล้วก็ยังจะกาดไม่พอนะครับสำหรับการโจมตีเล่น ห้าหมื่น รอบนี้ของอุกุมชาติครับ คุณคามาโลนถึงกับเช็ค trigger อีกรอบครับ ไม่สิครับ ใช้ Twin Cast ก็ยังกาดไม่พอแน่เลยครับ ดูจากมือแล้ว อ่ะ Twin Cast ก่อนครับ ตอนนี้เป็น สามหมื่นแปดพัน ครับ แล้วก็ขาดอีก ห้า บาทครับปาคูลี่ครับ เรียบร้อยครับ สี่สาม ครับ แล้วก็โอ้โหข้างอุกุมชาติเลนสุดท้าย ซึ่งอุกุมชาติเลนสุดท้ายตีออกอยู่ที่ สามหมื่น ครับ แล้วคุณคามาโลเรื่อง no guard เป็นฟ็อกซิลครับชัยชนะต้องเป็นของคุณ เอ็น เอฟ นั่นเองนะครับ